แต่ก็ให้ใช้วิธีการในการที่เราจะขยายชุมชนนะครับ ใช้วิธีการในการที่เราจะ เชิญชวนผู้คนได้มาเข้าใจรู้จักแพลตฟอร์ม OXCAT NFT นะครับ การขยายชุมชนนี้จะส่งผลให้เรานั้นได้มีรางวัลค่าตอบแทน ค่าแนะนำและก็รายได้ที่เกิดขึ้นจากแพลตฟอร์มอยู่แล้วที่เป็นโปรเจกต์ DeFi ที่เรารู้จักกันดีในนาม OXCAT NFT Pro เนี่ยนะครับ วิธีการนี้จะช่วยทำให้เรานั้นได้เหรียญนะครับมาถือครองไว้จำนวนมาก ยิ่งแนะนำหรือยิ่งขยายชุมชน ยิ่งบอกผู้คนให้เข้าใจในเรื่องของแพลตฟอร์ม DeFi Project DeFi Project การเงินไร้ตัวกลางมากเท่าไหร่นะครับเราก็จะได้ค่าตอบแทนที่เป็นคอมมิชชั่นนะครับที่เป็นรายได้ที่เกิดขึ้นจากค่าแนะนำก็ดี ค่าผังองค์กรก็ดี ค่า Unilevel ก็ดีเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่จะทำให้เราได้รับเหรียญมาถือครองไว้นะครับ การได้ที่มามีเหรียญมากเราก็ได้สามารถเก็บสะสมเหรียญได้ นี่คือสิ่งที่คุณเอบี้แนะนำนะครับ แต่ผมอยากจะให้คำแนะนำในเรื่องการเตรียมตัวสำหรับการที่เราจะ รู้แล้วว่าราคาของเหรียญ OC นั้นจะมีราคาเพิ่มขึ้นเนี่ยผมให้คำแนะนำอย่างนี้ครับ อย่างแรกเนี่ยเราจะต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเหรียญ OC นั้นมีที่มาที่ไปอย่างไร นะครับเหรียญ OC มีที่มาที่ไปอย่างไร และศักยภาพของเหรียญนั้นเป็นอย่างไร เหรียญนี้ มี Ecosystem หรือว่ามีระบบนิเวศอย่างไรที่จะทำให้ ราคาของเหรียญนั้นเติบโตและก็พุ่งขึ้น โดยที่ไม่เป็นแค่กระแสนะครับ แต่ว่าราคามันจะสูงขึ้นสูงขึ้นไม่แพ้ราคาเหรียญบิตคอยน์นะครับ อย่างแรกเลยนะครับต้องทำความเข้าใจในรายละเอียดของเหรียญ OC เหรียญ OC นั้นถูกสร้างขึ้นมา 21 ล้านเหรียญเท่ากับเหรียญบิตคอยน์ครับ และเมื่อมัน มี supply ที่จำกัดเหมือนที่ปัจจุบันบิตคอยน์ก็จำกัดในเรื่องของ supply คือมีปริมาณที่ 21 ล้านเหรียญเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ถูกสร้างมากกว่านี้ ถูกสร้างมากกว่านี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ปัจจุบันเหรียญบิตคอยน์ก็อยู่ในตลาดที่หมุนเวียนอยู่ก็ประมาณสัก 19 ล้านเหรียญนะครับ ที่ยังไม่ถูกขุดออกมา เพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องไปดูว่าเบื้องหลังของเหรียญ OC นั้นมีเขาเรียกว่า มี Ecosystem แบบไหนอย่างไรนะครับ แน่นอนว่าอย่างแรกเลยผู้ถือครองเหรียญ OC ถูกเพิ่มขึ้นทุกๆวันทุกๆวันอย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยก็คือ 100 คนต่อวันเนี่ยมาจากแพลตฟอร์ม DeFi ที่เรียกว่า OXCAT NFT Pro นะครับมีคนเข้ามาจอยโปรเจกต์กับโปรเจกต์ DeFi เนี่ย OXCAT NFT Pro เนี่ยอย่างน้อยก็ 100 ID ต่อวัน นั่นหมายความว่าชุมชนเกิดขึ้นทุกวัน ผู้ที่มาถือครองเหรียญ OC เกิดขึ้นทุกวัน คือต้องมาใช้เหรียญ OC ในการทำธุรกรรมนะครับ อย่างที่ 2 ก็คือเหรียญ OC ถูกใช้ในแพลตฟอร์ม Ox Gaming นะครับสำหรับคนที่อยู่ในสายเกม อยู่ในสายบันเทิง และก็อยู่ในสายความเสี่ยง ก็สามารถที่จะเอาเหรียญ OC เข้าไปเล่นเกมใน Ox Gaming ได้นะครับ ก็เบิกถอนเป็นเหรียญ OC ได้ในส่วนนี้อีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็น Ecosystem อย่างที่ 3 ก็คือเหรียญ OC นั้น จะ list อยู่บน Decentralized Application อยู่แล้วนะครับ หรือว่ากระดานเทรด Decentralized Exchange ที่เรียกว่า DEX อยู่แล้วนะครับ ก็คืออยู่ใน DEX2 แล้วก็อยู่ใน Uniswap นะครับ แล้วก็อยู่ใน Oxchange Finance ซึ่งเป็น Decentralized Exchange ดังนั้นเราจะสามารถซื้อขายเหรียญหรือนักลงทุน หรือคนที่เขาไม่ได้รู้จักโปรเจกต์ DeFi อย่าง OXCAT NFT Pro เนี่ยเขาก็สามารถไปซื้อขายเหรียญได้ใน Decentralized Exchange หรือ DEX นะครับ ไม่ว่าจะเป็น DEX2 หรือว่า Uniswap แล้วก็ Oxchange Finance นะครับ กระดานเหล่านี้ก็สามารถที่จะซื้อขายเหรียญเก็งกำไรได้ ซึ่งราคาของกระดานเหล่านี้ราคาขึ้นลงอาจจะต่างกันสักเล็กน้อยนะครับ คนที่ใช้จังหวะโอกาสของราคาที่มันต่างกันระหว่างกระดานเหล่านี้ก็สามารถที่จะทำกำไรจากส่วนต่างของราคาได้นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมแนะนำนะครับว่าเราต้องเตรียมตัวอย่างแรกก็คือศึกษาทำความเข้าใจในส่วนของ Ecosystem ของเหรียญ OC นะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือ เรา มาดูใน DEX นะครับว่าใน Decentralized Application เนี่ยนะครับมีอะไรบ้าง มีเหรียญ OC อยู่ที่กระดานไหนบ้างนะครับ เราสามารถที่จะไปซื้อขายในกระดานเหล่านั้นได้นะครับ นี่คือในเรื่องของการเตรียมตัวในการรองรับการเติบโตของเหรียญ OC หรือราคาของเหรียญ OC นะครับ ต่อมาก็คือว่าเราจะต้องเตรียมตัวในส่วนของการอัพตะกร้าให้สูง ทำไมต้องอัพตะกร้าให้สูงนะครับ ก็มีอยู่ 2 เหตุผลด้วยกันนะครับ การที่เราอัพตะกร้าสูงเนี่ยจะเป็นผลดีกับเราอย่างไรนะครับ ผมแนะนำว่าอัพตะกร้าไม่ควรจะ